Good morning.
Yes ฝรั่งชื่น
เจอกันวันที่
ยี่สิบหก
นั่น โอ้สิเมิดเมิดเดือนแล้วท่าน
กรกฎาคมอีกสองวันก็สิ้นแล้วกุมภาพันธ์
สภากาแฟกับตาชื่นบันเทิงทุ่ง
น่า ลุงเจริญ
นะ
มุด
Yes
น่านะ ฟังเสียงฟังเสียง แน่คือบ่ดังเนาะ
นั่น แก้ว แก้วพลาสติกไม่ใช่
คนบ่มีแค้วเว้ย
นี่ พอ
นะ
ไม่อย่างนี้จะมา
ใช่ละ
มาลองดู
มึงรู้
ขนมปัง
โอ้ย
กรอบ ครีมเมอร์
ขนมปัง
วาซาบิ เห็นไหม <laughs> ลงเลยสิ
อ่า
<laughs>
อืม เมื่อ
นั่น
กรอบอี
นี่จะจะต้องให้มันนุ่มทน
อืม
ยาระบายก็มีขึ้นบ่ได้มาหรอนี่
อืม
ลืม
แม่เนี่ยลืม
โอ้
มันไหวมันก็ สว่างอยู่
นี่
อืม
รายการอยู่สิ
อืม
นะสัน
อืม
ว่ากันไป โอ้ยกิจการคือสุดยอดไทยพุ่น
อืม
ออ <coughs> ออเดอร์ได้วันละจากโลคู่มือ
โอ้ในไรกันเนี่ย
โอ้ เม็ดมันเนี่ยไปเฮ็ดหยังเม็ดมัน
เม็ดมันนี่ที่ครัวขายแล้ว
เออ
<laughs> ครัวกรอบๆน้อยลองมึงแล้วยำเล่นเนาะ
อ่ะมีคนกินอยู่วะ โอ้
<laughs> ยำเล่น
โอ้อ้าว ผู้ใดแขวดีแม่นน่ะ
เออ ซุ่มแขวบ่ดีก็โคกนะ สากหินทื่นเนาะ ใช่เลยเลย โคกกับสาก <laughs> เนี่ยบ่สู้อย่างนึงก็แช่น้ำ
ตำเลยติ
เออแกะ แกะเปลือกมันออกเลยแช่น้ำไว้ผู้นุ่มคือเก่า
อืม
คัก เขียว
โอ้ เจอ
ขับลม
กันวันนี้สุขใจ
สบายดีหรือบอกมา ห่างเธอแล้วจะเหงาอุลาร้องลำดีกว่าร้องเพลงดีกว่าวันนี้สุขใจ
นั่น เออ นี่แหละนะ
ที่พาให้สุขใจ อยากจะมีคู่ไว้
อยากจะมีคู่ไว้โยนยน
แต่ไม่รู้อยู่ไหน หมอกำลังทายทักว่าคู่รักกำลังอบรม มีตำหนิอยู่ที่ไหน มีไฟอยู่ที่หน้า
มีไฟอยู่ที่หน้า
มีอะไรบอกมา มีตา มีจมูก หมอทายไม่ถูก มีจมูกอยู่ใต้ตา
มีจมูกอยู่ใต้ตา
คำคัก เฮ้ย
อันปัสสาวะคล่องอยู่บ่คุมื้อ
คล่องอยู่เลยล่ะ
บ่ติดบ่ขัด
บ่เกิดบ่กัดบ่
อืม อ๋อ
บ่กัดบ่เจ็บ เหี่ยวปวดไปเหี่ยวเหี่ยวจัก
อืม แสดงว่าเริ่ม เริ่มเข้าที่
เริ่มดีขึ้นแล้วดี
เริ่มเข้าที่
ข้อดีเก้านี่แหละเรื่องของมัน ข้อดีเก้า
อืม
ผลิตจากสมุนไพรยี่สิบเก้าชนิด
นั่น
มีเห็ดลิ้นจือ
เห็ดถังเช่าสีทอง
ทั้งเจ้าสีทอง
หัวใจหัวใจรักมั้ง
แล้วก็โสมเกาหลี
อืม
สุดยอดเพิ่มพลังงาน ในร่างกาย
อันนี้ใส่คักนี่พ่อ
เออ
อืม
เออเออ
ให้มันเปื่อยเลย
แม่นความ
อืม อยู่ในฮอดเที่ยง
นิเทง
ได้เลขตัวเด็ดแล้วว่างวดนี้
ตามตำรานะเนาะ
อืม
การเข้าก็เข้าบ่เข้าก็ ผิด เข้าก็เข้าไม่เข้าก็ออก
ที่เล่น <coughs> ที่ที่เล่นอีกว่างวด
เห็นเอานอนสุดท้าย <laughs> ยาได้บ่ มันบ่ถือเศร้า
โอ้
เศร้าเลย คือกันกับกินเหล้าน่ะกินว่าข้างมันบ่ดีเศร้า
อืม
อยากอยู่บ่อยาก
ลองดู ลองเบิ่งตั่ว
เออ
<laughs>
อยากอยู่ แต่บ่กิน
อืม
อืม อืม จะกินให้ยัง กินแล้วมันบ่ดี
อืม ก็ยังดีระลึกได้ตอน ยังไม่สาย
เออ ยังไม่สายสำหรับการตั้งชีวิตตั้งตัว
อืม เพิ่นได้งานอยู่บ่
ไหน
ไอรีนา
ไหนเหรอ
น้ำพุร้อนไหม คือว่าไป
ยังว่ายังยังเงียบอยู่
โอ้ อืม
ความซื่อสัตย์
นั่น
เป็นสมบัติของคนดี ต้องดูที่ทุกคนก็มีหัวใจ
เออ
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี ถ้าหากใครไม่มีชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดตมไป คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมงานเลย
คดโกงแล้วใครจะรับใจ ร่วมงานเอ่ย อืม
ให้มันซื่อสัตย์ไปเลยคนเรา
การทำงานติ
ต้องซื่อสัตย์
เลาคือได้กล้วยทอดมาคุมื้อเลาเอามาไส
จ้าเอาให้ขายหมดหมด
โอ้ โอ้ จ่าเลาขายอันนี้บ่
ขายเองทอดเอง
อืม
กับเมีย
โอ้ คือเหลือคุมื้อ <laughs> เมา
เมาเอง
ก็เหลือให้เลงซี้ล่ะคันเมา
นี่แหละก็จะว่า
<laughs>
แสวงหานั่นแหละก็
เออ
อืม บ่กินมาสั่น
คัน คันบ่เมาแล้ว เหลือเลาย่างขาย
อ่า
อันนี้เมาไปบ่ได้ <laughs> แจก
คือ
แจก
แค่ลูกเดียว
แซวซ่า <laughs>
เสวนาเด้อว่าจะพาลนัง
อือ ลองเบิ่งหั้นแหละ
บัณฑิตานันจะเสวนา
เสวนาหมุนเข้าหมุนเข้า อ้าว มา สักจอกไหม
เออ
เอาแล้วบัด ติดไฟแล้วบัด
ยังเวเสวติตาทิโส
นั่น
คบคนใดก็เป็นเช่นคนนั้นแหละ
อืม
คบคนเมาก็เมา เมาคือกันล่ะ
อืม
เราสิทนไปได้ซ้ำใดขมุนี
อืม บ่เหลือแหล้ว อยู่ในวงการเนาะ
เมื่อเหยียบกันซุ่นล่ะ
<laughs>
อันนี้ก็บ่กินก็ได้กินล่ะ
อ้าว เชส
แน่
มาเว้ย หอมกรุ่นกาแฟ
โอ้ยสมัครคักแท้นอนนคอเฮานอ ถึงเฮาละสิอยู่ไกลกันอยู่ไกลหรือไกลเฮาก็ไทยด้วยกัน เรามารวมติดสัมพันธ์เพื่อสร้างสรรค์ความสามัคคี
เพลงอิหยัง
เพลงสามัคคี
อืม
อืม
สามัคคีชุมนุม
อืม คือสามัคคีชุมนุมลูกเสือ
อืม
เออ สร้างมิตรสัมพันธ์ดีกว่าสร้างศัตรูอย่าง
อืม
ให้ผู้ลังก้นแสวงหาแต่ศัตรู เขาบ่โกรธ
ตอนตอนเจ้ากลับ
อืม
ปีใดเกาะ บุญอิหยัง บุญข้าวสาก
อืมปีหกสาม
เดือนอิหยัง
เดือนสิบ กันยายน
กันยายนหกสาม อ๋อ
ไป
หกสี่หกห้าเนาะพี่
ไปพักเฮือนพ่อเฒ่าทอง
อืม
<laughs> น้องชายน้องนี่แม่ใหญ่บุตรศรี
แล้วเปลี่ยน
แม่
แข็งแรงอยู่ติ
เออแม่ยายวันเพ็งยังแข็งแรงอยู่เราก็ได้
อืม
บ่นอน <laughs> บ่นอนเสือติดสัตว์ติดหมอนนี่
มีโรคประจำตัวอยู่บ่
โรคประจำตัวเราก็มีอยู่
อืม
แต่
เบาหวาน
แต่
ส่วนมากเป็นเบาหวานเด้คน
ว่าแม่นเบาหวานความดันหรือมันหยังเนาะจำไม่ได้วะ
หมู่นี้แหละ เบาหวาน
เออ
ความดันภูมิแพ้
เออคน
ไขมันไขข้ออักเสบ
เออคน คนแก่เนาะ
ไซนัส
เออ
โรคตับ โรคไต โรคต่างๆ มะเร็งในส่วนต่างๆ เขาเรียกว่าโรคเสื่อม
นั่นแหละโรคเสื่อมเสื่อมหนีบ่พ้นมันจะแข็งแรงไปไหนก็แข็งไปตัว
หนีไม่พ้น ฉะนั้นแล้ว
จึง
มีอยู่ทางเดียวคือชะลอ
ชะลอแล้ว
ด้วยอาหารเสริม
เออชะลอแล้วก็เสริมไป
หนีบ่พ้น
เออ เสริมไว้
แต่ว่าอาหารเสริมเนี่ยก็บ่แม่นยาวิเศษ
เออเสริม
แต่ว่าแค่ชะลอ
อืม
บำรุง ป้องกันให้มันเสื่อมช้าลงแค่นั้นเอง
ตอนกลับ
โรคเสื่อม
ไปกราบนาตัก
อืม
อืมน้องแม่เจ้าของยายจันเพ็ง
โอ้
อืม
โอ้
เงยเงยหน้าบ่ขึ้นให้กับหม่องเลย
อืม
เออ
เอ๊ แล้วรู้สึกจั่งใดน้อ
รู้สึก
ค้อยบ่
ค่อยอืม
อืม
ค่อยใจอ่อนกำลังใจเสียแล้ว
โอ้
อืมใจบ่เข้มแข็ง
อืม ๆ
กูได้ไปงัดข้างกระเตอขึ้น ไป
ไห้งึก ๆ เลยติ
ให้
เออ
กับมองน้ำตาไหลสะสะไหลยาวๆไปไปไปขึ้นรถขึ้นรถวะขึ้นรถกลับมา
โอ้ เลาสิเลาสิค้อยเนาะ อืม
กึ่งเป็นขึ้นรถแล้วก็ไปตรงถึงรถพนแล้วพอถทอง
อืม
ทองดีเนาะบ่แม่นต้องตัว
<chuckles> โอ้ เป็นการอำลาครั้งสุดท้ายเนาะ
เอออำนาจใส่อะไรมาทุกอย่าง
อืม
อืม
เอาเด้อ ต ชาตินี้บัดนี้เนาะ
เมื่อ
อืม
บุญก็ได้ทำ
หลาย หลายคือยายวันเพ็ญ
นะ บุญก็ได้
<chuckles>
<laughs> บุญก็ได้ทำต้นต้นเงินต้นดอกไม้เงินไม้คำต้นกระพึก
เออ โอ้ ฮะ <coughs> ถือว่าเรา
ในสุดฉะนั้น
มี มีสมบัติติดตัวไปนำอยู่
เออมีเนี่ยเนาะอนุสรณ์นี่น่ะอนุสรณ์ศาสตร์ศาสนาเราก็ได้
เออบุญ ฉะนั้นคนเรานี่ต้องมีโอกาสต้องสร้าง
สร้างไหม
สร้างบุญกุศล
สิ่ง เออ อย่าไปสร้างอย่าไปสร้างอกุศล
ติดตัว อืม ก็มีเท่านี้แหละติดตัวไป
อืม อืม
ยามตาย
เท่านั้นเอง
เงินจักบาทก็บ่ได้
ว่า
แม้แต่เล็บ
อืม
กระดูกสังขารบ่ได้หยังไปเลย
ว่าแล้ว
มีอย่างเดียวที่จะติดตามจิตวิญญาณ
อืม
ความดีความชั่ว
เท่านั้นเอง
จิต เท่านั้นเอง
อืม โอ้มาแล้ว เอาคือ จังโมง จังโมงเลยวะเวลานาที
เวลานาทีก็
ดูก่อน
เจ็ดโมงวะ แปดโมง
ดูดูดู เจ็ด เจ็ดนาฬิกาสี่สิบแปด
อืม
อืมยังสิบสองนาที ก็แปดโมง
แต่ว่าสมัยก่อนนี่ เลามัก มักกินสัตว์ป่าเดะยายวันเพ็ญน่ะ
กระแจนะเราอยาก
กระแต ลิ่นหมู่นั้น
อืมยืน
แลน
แน่นเออครับ
อือโอ้ย
นั่นเขาเห็น เห็น
สมัยว่าแต่ไผเอามาขายเลาซื้อไว้โลดเดะ
<laughs> ลิน
ล่ามไว้ ล่ามไว้นำหลังบ้าน เอ้
ลินในตัวแปดร้อย
ผู้ใดสังหารบัดนี้ มือสังหาร
มันก็ว่านะ
<laughs>
จัดการเปล่า
เออ
ปาดคอรถนะ
เอาแม่ เท่านี้ติ
นะ
<laughs>
ปาดคอรถแล้ว
อ่อมบัดนี้
นะ
โอ้
จำเลยให้เลย
ย อืม
ต้มเปื่อยๆอืม
ต้มเปื่อยๆแหน่ อ่อม
หอมใจไปกี่เลือด
โอ้
คัก
คัก หอมติ
โอ้ยกลุ่มจีบหรือกลุ่มเนาะ
เบ้ย
เฮ้ยกินข้าวกับยางเนาะออมเห็นออม
เออ
ลิ้นแล้วเรา มา
อือ
ฮะมา
ทำไป ตามบทบาท ตามบทบาทหน้าที่
อืม
อ๋อประชากาแฟ
โอ้
อืม
สภากาแฟติ
มาแล้ว
อืม
หมานบ่มื้อนี้
ร้อยสองร้อยนี่ละ
โอ้
อืม
ไปแน่
อ้าว
อืมใกล้แน่กันใกล้แน่
โอ้มีคนมาสั่งเพิ่มอีกละ
นั่น
อืม
โลละห้าสิบเฮ็ดลงไป้
โอ
ไปเม็ดมึง
อ้าว
เฮ็ดบ่ทันต้องแกะ
อืม
แกะทุกคนนี่
วางแผนเอาตั่ว
หาตัวช่วยตัว
อืม ไปมาสวด
แม่ค้านะเอาดีกว่ายืนเฝ้าซื้อกาแฟนะว่า
<laughs>
เฮ็ดนี่ไปให้โลละโลด
เออ
จับไปกี่ที อืมเขาขายสามเม็ดอ้าวโลละสิบห้าบาทโลด
นั่น
แบ่งปันกัน
อ่ะ สภากาแฟมื้อนี้ เตียชื่นบันเทิงทุ่ง
อืม
เอาแม่มานี่ปิดคลิปแม่
อย่าลืม
พูน
กดไลค์กดแชร์กดซับให้แน่เด้อ
นั่น
ไอ้กดซับ